มาบักสองมื้อนี้ กูสิมาแก้แค้นมึงให้ได้มึงเจอกูแท้
มาเถอะแม่น้อยๆอย่างมึงน่ะบ่มีทางขี่กูได้ดอก
ปาดโธ่มึงคือสิเก่งคักแท้ มึงเจอกูโลด
มาเถอะแม่บ่ได้ย้านดอก
คันซั้นมึงมาวัดนำกูเลยไป
โอ้โหก็มาเถอะแม่มึงว่ากูย้านมึงติ อู้มื้อนี้ปากกูคือบ่หมานแท้วะ
กูบอกแล้วอย่าเก่งนำกูมื้อนี้ปากกูหมานกูกินปลาแดกมา มึงสิได้รู้จักว่าไผเป็นไผ
โย่ก็มึงโกงแต่กูเนาะกูจะเบิ่งเขาโตแหละบ่
มามาเล่นเล่นอีกเล่นอีก
เออกูบ่เล่นนะมึงแหละไปแล้ว
เอ้า นี่ไปแซ่บหน่อย
ไปเล่นลูกมอน่ะบ่อยากมาเล่นน้ำมันแหละ
มาอ้ว ไปหาเล่นอีหยังปัญญาอ่อนมานี่มานี่ เล่นแล้วมาพิษกันสู้นี่
อันว่าแต่นาฬิกาฮะไปยืมของหมู่มาหรือว่าไปลักเขาแม่ใหญ่มาขาย
โอ้โห มักปอบนี่กูชิมาลักเขาแม่ไปขายมาซื้อนาฬิกาอย่างเนี่ยนี่กูเล่นโทรศัพท์นี่กูก็ได้เงินมาซื้อแหละ
เล่นนะใด
กูจะโหยบ่
โอ้ มันได้อีหลีติพี่
เออ
ไป
ไปเล่นกัน
มึงจะไปเซ
ไปเล่นเกม
อ้าว